สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ช่องครูหนูเพียรจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านมาดูนะคะ วิธีการ แยกต้นกล้าของพริกออกจากกระถาง ถ้ากระถางนั้น นะกระถางนั้นมีต้นอื่นๆอยู่รวมอยู่ด้วยเราจะทำยังไงมันจึงจะกระทบกระเทือน ต้นอื่นให้น้อยที่สุดนะคะ ถ้าเขาอยู่ห่างจากต้นอื่น เราก็สามารถจิ้มออกมาโดยให้ติด ให้มีดินติดขึ้นมาด้วยได้นะคะ แต่ถ้ามันอยู่ ถ้าพริกเขาอยู่ชิดๆกันแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเอา เอาช้อนปลูกไปจิ้มเขา นะมันก็จะกระทบกระเทือนต้นอื่นนะคะเราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ดูนะคะ พริกต้นนี้เขาอยู่ห่างจากเพื่อนนิดนึง จาก จากต้นเล็กเล็กๆข้างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะจิ้มเขาออกมาได้โดยให้มีดินติดมาด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จิ้มด้านนี้ ก็ระวังอย่าให้มันไปโดนต้นอื่น เสร็จแล้วก็มาจิ้มอีกด้านนี้ นะคะ ด้านที่สาม นะคะเราก็เริ่มยกได้แล้วนะคะลองดูนะคะ เราก็จะได้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ดินมาด้วยนะ ได้มาแล้วปลูกลงทันทีจะดีมากเลยนะคะ ปลูกลงทันทีจะดีมากอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้ให้ลงได้เร็วที่สุด สดที่สุดนะคะเขาก็จะสามารถเดินรากได้เร็วที่สุด ตั้งตัวได้เร็วขึ้นเอาทีนี้มาดู ต้นที่สองนะคะต้นที่สอง เขาจะอยู่ชิดกับเพื่อนมากเลย ดังนั้นเรามีวิธีที่สองค่ะที่จะดึงดึงขึ้นมาเลยค่ะใช้มือจับ ชิดดินเลยนะคะ พยายามดึงขึ้นมาอย่างเบาๆเขาก็จะได้รากติดขึ้นมาด้วย เห็นไหมคะได้รากติดขึ้นมาแต่ไม่ได้ดินนะคะไม่ได้ดินที่เป็นเบ้าของเขานะคะ เราก็เอามาลงเป็นต้นที่สองนะ กระถางหนึ่งเรานิยมจะปลูกสองถึงสามต้นนะคะ ได้แล้วสองต้นส่วนต้นที่สามนะคะ ต้นที่สาม ก็ลักษณะเดียวกันเราก็จะถอนขึ้นมา รากเขา ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ นะคะ ก็จะได้รากฝอยด้วย ได้รากแก้วด้วย แต่ไม่ได้ดินนะคะเป็นต้นที่สามลงไปที่กระถาง ค่ะ เพียงเท่านี้ เราก็จะได้กระถางพริกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกระถางแล้วนะคะ อย่าลืม ทุกครั้งที่ปลูกเสร็จแล้ว ต้องรดน้ำนะคะ ข้อ ข้อพึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือ ปลูกปลูกอย่างรวดเร็วหนึ่งนะคะปลูกอย่างรวดเร็ว เมื่อเอาออกมาถอนออกมาจากกระถางเดิมของเขาแล้วสองคือ เมื่อปลูกเสร็จแล้วรดน้ำทันทีและรดอย่างเบาๆนะคะ และประการที่สามที่ขาดไม่ได้ก็คืออย่าให้เขาตากแดดนะคะ ต้องยกเขาไปไว้ในที่ร่มในใต้ร่มไม้ก็ได้ค่ะ อย่างน้อยสามวันนะคะเขาก็รากเขาก็จะ เริ่มเดินได้แล้วช่วยตัวเองได้แล้วแล้วก็ค่อยๆออกแดดออกแดดก็ค่อยๆออกนะคะ เอาแดดรำไร นะแดดรำไรแล้วค่อยไปถึงแดดจัดนะคะเรียงไปตามลำดับเราก็สังเกตดูว่า เอ่อเขาทนได้ไหมถ้าเขาถ้าเราเอ่อเราคิดว่าเขาจะออกแดดได้แล้วแต่พอเราเอาไปออกแดดปรากฏว่าเขามีอาการเหี่ยวเราก็รีบเอากลับเข้ามานะคะ ถ้าเรากะไม่ถูกค่ะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่สนใจที่จะปลูกพริก รอบๆบ้าน เป็น เป็นคนเมืองที่ชอบปลูกหรือตามชนบทก็ได้ค่ะปลูกในกระถาง นะคะมีความรู้ติดตัวไว้ ปฏิบัติให้ถูกแล้วเราก็จะได้ กอพริก เอาไว้ชื่นชมนะคะได้ใช้ประโยชน์และก็ชื่นใจด้วยเป็นฝีมือการปลูกของเราเอง ค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ